เรื่อง ป่าอาถรรพ์เสียงเรียกจากความมืด กลุ่มเพื่อน5คนตัดสินใจตั้งแคมป์ในป่าลึกของจังหวัดหนึ่ง แม้ชาวบ้านจะเตือนว่า ป่าแถบนั้นมีทางผี คือเส้นทางโบราณที่วิญญาณจะเดินผ่านในคืนเดือนมืด แต่เพื่อนกลับหัวเราะเยาะ และเลือกตั้งเต็นท์ทับทางนั้นโดยไม่รู้ตัว คืนนั้นเสียงฝีเท้าเบาๆ กับเสียงกระซิบชื่อของแต่ละคน เริ่มดังวนเวียนรอบแคมป์ รุ่งเช้า หนึ่งในเพื่อนชื่อกันหายตัวไป เหลือเพียงรอยเท้าที่จางหายไปหน้าต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ซึ่งมีผ้าสามสีผูกไว้เก่าแก่ พวกเขาพยายามโทรหา แต่เสียงในโทรศัพท์กลับเป็นเสียงร้องไห้ จู่ๆก็มีเสียงแหบพร่าพูดว่า พวกมึงเหยียบแดนกูแล้ว กลับไม่ได้อีก กลุ่มที่เหลือพยายามเดินกลับ แต่เดินวนเป็นวงกลมไม่รู้จบ ทั้งที่ใช้ GPS ก็เหมือนโดนบิดเส้นทาง ในกล้องมือถือของแนน บันทึกภาพตอนเธอถ่ายเพื่อน แต่ในภาพกลับมีเงาคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม ยืนมองพวกเขาอยู่หลังต้นไม้ห่างไปไม่กี่เมตร คืนนั้น ท้องฟ้าไร้ดวงดาว แสงจันทร์กลายเป็นสีเลือดมึง เสียงผู้หญิงกรีดร้องดังก้องทั่วป่า มึงไม่ควรมา มึงไม่ควรเห็น พวกเขาเริ่มเห็นภาพหลอนซ้ำๆ เพื่อนที่หายตัวนั่งร้องไห้อยู่ในบ่อโคลน หรือแม้แต่เห็นตัวเองโดนลากไปในเงามืด หลังจากพยายามหนีทั้งคืน พวกเขากลับมาเจอเต็นท์ตัวเองอีกครั้ง พร้อมกับร่างไร้ลมหายใจของกัน ที่นอนอยู่กลางวงแคมป์ เสียงปริศนาเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงคนรู้จัก แม่ของแนนโทรมาหาแล้วพูดว่า ลูกอยู่ไหน หนูยังไม่กลับมาเลย สุดท้ายเหลือเพียงเจที่ยังมีสติ เขาพยายามจุดไฟไล่สิ่งลี้ลับ แต่กลับเห็นว่าทุกต้นไม้รอบตัว มีเงาคนยืนอยู่ใต้ต้น ไม่ขยับ ไม่พูด เพียงแค่จ้องเขาอย่างไม่กระพริบตา ก่อนทุกอย่างจะดับวูบลง เหลือเพียงเสียงสุดท้ายจากในความมืดว่า ไม่มีใครออกจากที่นี่ได้ ถ้าไม่สละอีกชีวิตแทน